ท่านผู้เกียรติที่รักและเคารพครับ ก็ ปีนี้นับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่พวกเราได้โคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโครงการ ตำรวจขอนแก่นต้านยาเสพติดครั้งที่ 6 ก็ได้จัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็อยากกราบเรียนว่า ในการทำงาน ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ นั้นเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น อาทิเช่น การดูแลเรื่องการศึกษาเราก็ทำงานร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกพื้นที่ในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนของเรามีคุณภาพนะครับ พร้อมที่จะเข้าไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชนเราก็ทำงานร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โดยกรอบภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นมีมากมาย ต้องทำหลายเรื่องหลายราว และความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือความรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน สิ่งสำคัญของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ ต้องมีความพร้อม ต้องมีสมรรถนะทางร่างกาย จิตใจที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นการส่งเสริมการกีฬา จะเป็นการส่งเสริมให้พวกเรามีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เป็นการพัฒนาทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ ทางด้านอารมณ์ ทางด้านสังคม และก็ทางด้านสติปัญญา และเป็นการส่งเสริมความสามัคคี และวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นร่วมกับนะครับตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับ ร่วมกันจัดงานนะครับตำรวจขอนแก่นต้านยาเสพติดครั้งที่ 6 นะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเราก็ได้สนับสนุนงบประมาณมาทุกปีในโอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอ ทำพิธีเปิดการแข่งขันนะครับกีฬาตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นต้านยาเสพติดครั้งที่ 6 ณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ